สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนบุรีรัมย์ปิดดีลคว้าเอเลียสดอลเลาะประกันหลัง2 เมตรทีมชาติไทย Here we go บุรีรัมย์นะครับสโมสรใหญ่แห่งศึกไทยลีกบรรลุข้อตกลงคว้าเอเลียสดอลเลาะประกันหลังจอมแกร่งทีมชาติไทยเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วหลังเจ้าตัวได้แยกทางกับบาหลียูไนเต็ดทีมดังในศึกอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกนะครับ เอเลียสดอลเลาะนะครับประกันหลังภูผาหินจอมแกร่งทีมชาติไทยเจ้าของส่วนสูง2 เมตรถือเป็นกองหลังที่มีประสบการณ์สูงและเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาเริ่มต้นสร้างชื่อเสียงในไทยลีกกับการท่าเรือ FC ก่อนย้ายไปหาความท้าทายใหม่กับลีกอินโดนีเซียกับบาหลียูไนเต็ดการกลับคืนสู่ไทยลีกในครั้งนี้เอเลียสดอลเลาะจะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของบุรีรัมย์ที่มีเป้าหมายป้องกันแชมป์ลีกและทำงานในศึกฟุตบอลถ้วยทั้งในประเทศและระดับทวีปแฟนบอลบุรีรัมย์เตรียมต้อนรับการมาของประกันหลังจอมแข็งรายนี้ได้เลยซึ่งพร้อมลงสนามช่วยทีมในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นดีลที่ รีบปิดดีลกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับบุรีรัมย์ ทริสตองโดเตรียมจารึกประวัติศาสตร์นักเตะคนแรกและคนเดียวเมืองทองคว้าแชมป์ทุกรายการทริสตองโดนะครับแบ็คขวาจอมบุกทีมชาติไทยของเมืองทองยูไนเต็ดกำลังมีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับสโมสรด้วยการเป็นนักเตะคนแรกและคนเดียวที่คว้าแชมป์ฟุตบอลภายในประเทศครบทุกถ้วยขณะที่ตนเองได้ลงสนามช่วยทีมในทุกรายการทริสตองโดนะครับเคยพาเมืองทองคว้าแชมป์ไทยลีกในปี 2016 ต่อด้วยแชมป์ลีกคัพในปี 2016 และปี 2017 รวมถึงแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพในปี 2007 ปัจจุบันดาวเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสรายนี้เหลือเพียงแค่ถ้วยเดียวเท่านั้นก็คือ FA คัพที่ยังไม่เคยสัมผัสซึ่งหากเขาสามารถพาเมืองทองคว้าแชมป์รายการนี้ได้สำเร็จจะทำให้ทริสตองโดกลายเป็นตำนานที่ใหญ่ของสโมสรในทันที เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเตรียมลงสนามรอบชิงชนะเลิศ FA คัพกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้โดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือการคว้าแชมป์เพื่อทำให้ฝันของทริสตองโดนั้นเป็นจริงนะฮะ ดอร์ทมุนด์ยักษ์ใหญ่จากเยอรมนีขึ้นป้ายไว้อาลัยแฟนบอลชาวไทยหลังเสียชีวิต ดอร์ทมุนด์นะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแสดงความ อาลัยต่อแฟนบอลชาวไทยที่เสียชีวิตด้วยการทำป้ายไว้อาลัยในสนาม เพจโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไทยแลนด์แฟนคลับนะฮะได้เปิดเผยแพร่ภาพที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยรู้สึกประทับใจอย่างมากเมื่อแฟนบอลดอร์ทมุนด์ที่ประเทศเยอรมนีได้ทำป้ายไว้อาลัยให้กับคุณตาลอดีตประธานสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไทยแลนด์แฟนคลับเสียชีวิต ป้ายไว้อาลัยดังกล่าวมีภาพของคุณตาลพร้อมข้อความ Dieter forever in our heart ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าตาลจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป โดยป้ายนี้ถูกนำไปแสดงบนอัฒจันทร์ฝั่งทิศใต้ของสนามซิกแนลอิดูนาพาร์คในเกมที่ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเอาชนะ โฮสไตน์คิว 3-0 นะครับ ก่อนหน้านี้เพจโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไทยแลนด์แฟนคลับได้แจ้งข่าวเศร้าถึงการจากไปของคุณตาล แม้จะไม่ได้ระบุสาเหตุที่เสียชีวิตแต่ความรักและความผูกพันของแฟนบอลชาวเยอรมันที่มีต่อคุณตาลได้แสดงออกอย่างชัดเจนผ่านป้ายอาลัยนี้นะฮะ โดยสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับจบฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ด้วยอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนคว้าสิทธิ์ไปเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ได้สำเร็จนะครับ ก็ขอให้ไปสู่สุคตินะครับสำหรับคุณตาลก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่น่าจดจำอย่างยิ่ง ซิวาแม็กแซดดาวรุ่งทีมชาติไทยโพสต์เคลื่อนไหวหลังพาแมนยูคว้า2แชมป์กระหึ่มอังกฤษ ซิวาแม็กแซดนะครับแนวรุกทีมชาติไทยสร้างผลงานกระหึ่มลีกอังกฤษ หลังพาสโมสรแมนยูลงสนามรอบชิงชนะเลิศ2ครั้งในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ U15 ปรากฏว่าซิวาแม็กแซด แนวรุกดาวดวงใหม่ของทีมชาติไทยนะครับสามารถพาทีมแมนยูคว้าแชมป์ได้ทั้ง2ครั้ง เริ่มจากรอบชิงชนะเลิศพรีเมียร์ลีกอังกฤษ U15 ปีโซนเหนือซิวาแม็กแซดพาแมนยูเฉือนชนะคู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้ไป 4-3 คว้าแชมป์โซนเหนือมาครอบครองได้สำเร็จ จากนั้นก็เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศพรีเมียร์ลีกอังกฤษ U15 ปี ระหว่างโซนเหนือปะทะกับโซนใต้ ซึ่งเชลซีเป็นแชมป์ของโซนใต้ ทำให้ทั้งสองทีมต้องมาเผชิญหน้ากันเพื่อชิงตำแหน่งแชมป์หนึ่งเดียวของประเทศ ปรากฏว่าซิวาแม็กซาดดาวรุ่งทีมชาติไทยพาต้นสังกัดแมนยูโค่นเอาชนะเชลซี 3-1 ผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ U15 ปีแชมป์หนึ่งเดียวของประเทศได้สำเร็จ และเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของซิวาแม็กซาดด้วยการจารึกชื่อนักเตะไทยคนแรกในสีเสื้อแมนยูที่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ U15 ปีได้ ล่าสุดซิวาแม็กซาดโพสต์เคลื่อนไหวระบุว่า To Final To Win แปลเป็นภาษาไทยได้ว่ารอบชิง 2 นัดและ 2 ถ้วยแชมป์ ด่วนส่อเค้าล็อกผล ทีมลีกสูงสุดแจกเงินโบนัสแม้ว่าปราชัย แม้จะอยู่ในช่วงปิดซีซั่นของลีกสูงสุดแต่ดูเหมือนว่ามีกลิ่นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงฤดูกาล 2004-2005 โดยทางทีมงานบอลไทย .com ได้รับรายงานที่อาจเป็นเรื่องของการพนันฟุตบอลเกิดขึ้นในวงการลูกหนังบ้านเรา ซึ่งมีหนึ่งทีมได้แจกโบนัสให้กับนักเตะและทีมงานทุกคน หลังจากที่เกมเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมกับคู่แข่ง แถมในวันนั้นผู้บริหารก็ไม่ได้เสียใจแต่อย่างใดแต่กลับยิ้มร่าในช่วงเดินแจกเงินให้กับลูกทีมทุกๆคนอย่างมีความสุขอีกด้วย ตามรายงานระบุนะครับว่าแมตช์ในวันนั้นหลังจากที่ปราชัยคาบ้าน ผู้เล่นส่วนใหญ่ได้เงินมาใช้กันคนละ 5,000 บาทและไม่มีท่าทีว่าผู้บริหารสโมสรจะสะทกสะท้านกับผลงานที่แพ้อีกด้วยทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตขึ้นมาอย่างมาก กับพฤติกรรมของผู้บริหารที่จะเข้าข่ายพนันฟุตบอลให้ทีมตัวเองแพ้หรือไม่เพราะดูแล้วผลงานที่เกิดขึ้นนั้นคนที่ทำทีมย่อมต้องเสียใจกับผลการแข่งขันแต่นี่กลับเป็นพฤติกรรมที่ตรงกันข้ามอย่างน่าประหลาดใจจริงๆซึ่งมีความสุ่มเสี่ยงอย่างมากที่จะเป็นการล็อกผลการแข่งขันครั้งนี้นะฮะโอ้โห ยังมีอีกเหรอครับเนี่ยการล็อกผลฟุตบอล นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 20 พฤษภาคมนะครับ
Crack it.